สำหรับใครที่สนใจจะเติมเกม Summoners War Lost Centuria นะครับ ผมขอแนะนำเลย ร้าน Junebiko Shop นะครับ เติมกับทางร้านถูกกว่าเติมเอง สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยรับประกันทุก ไอ ดี ไม่มีโดนแบน ไม่มี refund จดทะเบียนถูกต้องในรูปแบบบริษัทเปิดมานานกว่า สาม ปีนะครับ ถูกสะดวกปลอดภัยรวดเร็วบริการดี ต้องร้าน Junebiko Shop นะจ๊ะ โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมหรือช่อง blackcat อีกเช่นเคยนะครับ กลับกันมาอีกครั้งในเกม Summoners War Lost Centuria นะครับ วันนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์การจัดทีมนั่นเองนะครับ ทีมในวันนี้ผมจะนำเสนอนะครับ ฟีนิกซ์นะครับ บวกโจ๊กเกอร์นะ แล้วก็บวกเคาน์เตอร์นะครับ อ่า เรียกได้ว่าสาม สามอย่าง สามมุม เรียก <laughs> ได้ว่าใช้โคตรยากเลย combo นี้นะครับอ่าส่วนหนึ่งต้องบอกก่อนว่าก็มี เอฟ ซี เข้ามาช่วยจัดทีมให้ด้วยนะครับ แล้วก็รวมถึงการ์ดด้วยเนาะ อาจจะไม่ใช่ความ คิดของผมคนเดียวนะครับ ให้ เอฟ ซี มาช่วยจัดด้วย อ่าทีนี้เดี๋ยวไปดูทีมที่ผมใช้กันด้วยนะครับ อ่ะทีมที่ผมใช้นะครับ ตัวแรกเลยก็จะเป็นโกเลมนะครับ เนื่องจากว่า meta นี้นะครับ ก็จะเน้นทีมเผาไฟ แล้วก็ตัวโจมตีเนี่ยจะเป็นธาตุไฟส่วนใหญ่นะครับ โกเลมเนี่ยก็จะติด meta tank นะครับ เนื่องจากว่าเป็นธาตุน้ำนั่นเอง อันนี้เหตุผลแรกนะ อาจจะใช้ ซี ซี ในบางครั้งย้ำว่าบางครั้งเท่านั้นทีมผมนะ ส่วนที่สองเนี่ยจะเป็นโพไซดอนนะครับ ในกรณีที่ฝั่งตรงข้ามไม่มีกิฟฟอนเนี่ย เราก็จะทำการใช้โพไซดอนศาสตร์เพื่อลดเกรดความเร็วครับ แต่ถ้ามีก็อาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับผม แล้วก็มาทำเป็นหน้าที่แท้งตัวที่สองด้วยนะครับ ส่วนตัวที่สามเนี่ยเป็นอูซานะครับ ก็เอามา buff buff เกราะประมาณนั้นนะสถานะประมาณนี้เอาไว้เคาน์เตอร์นั่นแหละนะครับ ส่วนตัวที่สี่ก็จะเป็นกิฟฟอนนะครับ ก็ buff ความเร็วนะครับ ตามนี้ ส่วนต่อไปนะครับอ่าเป็นฟีนิกซ์นะครับ ก็เอามาเผานะครับ แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรนะ <laughs> ส่วนตัวต่อไปนะครับ ก็จ็อกเกอร์นะ ตัวนี้คือหน้าที่หลักเลยก็คือจ่าย damage นะครับ เหมือนเคยนะฮะ ส่วนตรงนี้ผมจะไม่มีการลด mana นะครับในโจ๊กเกอร์นะ แล้วก็จะสังเกตว่าตัวโจมตีผมเนี่ยค่า mana จะค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งมันจะขาดไปไม่ได้เลย ซึ่งมันจะขาดไม่ได้เลยก็คือกิฟฟอนนั่นเองนะครับ แล้วก็ สาเหตุที่ว่าต้องมาเคาน์เตอร์เนี่ย เพราะว่าทีมผมค่อนข้างจ่าย mana เยอะนะครับ การเปิด skill ก่อนในบางครั้งจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เนาะ อ่ะ ส่วนตำแหน่งที่เจ็ดนะครับ ผมเอาจิ้งจอกเก้าหางมาวางไว้ เพราะว่าในกรณีที่ฝั่งตรงข้ามมีเอ่อ buff เยอะๆนะครับ buff โจมตี buff โล่ buff นู่นนี่นั่นนะครับ เราก็จะเอาจิ้งจอกนี้ขโมย buff มาเป็นของเราเนาะ แล้วก็จะมีเอ่อ heal ขึ้นมาด้วยนะครับ อันนี้ก็คือว่า เอามาพลิกแพลงว่างั้นแหละนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นลาพิษนะครับ อ่า ก็คือตัวเคาน์เตอร์แถวท้ายยอดนิยม meta เลยก็ว่าได้ในส่วนหนึ่งคือเวลผมก็เยอะด้วยนะฮะ ไม่เชิงว่าเยอะหรอกก็เยอะสุดตอนนี้ <laughs> แล้วก็มีการ์ดม่วงด้วยครับ ก็เลยเอามาเป็นตัวเคาน์เตอร์นะครับในตำแหน่งสุดท้ายเนาะ ในกรณีที่แถวหน้าเราเนี่ยหลังๆก็จะเป็นเจลาพิษนะครับที่คอยแก้ทางนะครับ ประมาณนี้ ส่วนการ์ดที่ผมใช้นะครับ แน่นอนนะครับ ขาดไปได้เลยคือ transfer นะครับ ก็คือการโอนย้าย debuff ฝั่งเราไปให้ฝั่งตรงข้าม ก็แก้ทางพวกทีมเผาได้เหมือนกันนะเผื่อโดนเผามาแล้วก็ย้ายไป แล้วก็ฟีนิกซ์เผาอีกทีนึงอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนการต่อไปก็ Flame Strike อันนี้ก็ยอดนิยมนะครับ เป็นการ์ดเคาน์เตอร์แถวหลังนะครับ ในกรณีที่แถวหลังเราอาจจะแบบ สุ่มเสี่ยงจะสู้ไม่ได้เนี่ย หรือว่าอยากจะให้ขาดลอยนะครับ ก็จะมา combo เจลาพิษนี่แหละนะครับ บางทีเราอาจจะตัด skill เขาก่อน แล้วก็อาราพิษดูดอ่ะดูดเกราะอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนการต่อไปก็ยอดนิยมเหมือนเช่นเดียวกันก็คือโซคลีนนะครับ เป็นการที่ heal แล้วก็ล้างสถานะด้วยนะครับ ก็ทีมผมก็จะประมาณนี้นะครับ ลุกรับป้องเอ่อลุกรับกลางๆนะครับ ในส่วนนี้เนี่ย rank อยู่ที่ระดับเท่าไหร่ไปดูกัน ในส่วนนี้ rank ผมอยู่ที่เอ่อสามพันหนึ่งนะครับอ่าจากที่ลองลองเล่นเนี่ยก็อยู่ประมาณเนี้ยสามพัน สามพันหนึ่ง สามพันสองนะครับ แพ้บ้างชนะบ้างนะครับ มันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบถึงจะไปขึ้น rank สี่พันได้นะครับ มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยอ่ะเทคนิคเอ่ย นะครับ การ์ดคาถาเอ่ยนะครับ เอ่อ monster ที่เรามีนะ แล้วก็รวมถึง level monster รวมถึงหิน skill นะครับ ซึ่ง rank ที่เอ่อสามพันห้าขึ้นเนี่ยรู้สึกว่าหิน skill จะค่อนข้างมีม่วงกันค่อนข้างเยอะเลเวลตัวละครค่อนข้างเยอะมันก็อาจจะเห็นความแตกต่างพอสมควรเนาะแต่เล่นไปเรื่อยก็เดี๋ยวจะมีของเองแหละนะไม่ต้องรีบร้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการสาธิตให้ดูนะครับทั้งรอบที่แพ้แล้วก็รอบที่ชนะอย่างละหนึ่งรอบนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลย อ่ะในรอบแรกอ่ามีวาคิรีโอ้โห หนึ่งสองสามสี่ตำนานสี่นะครับอ่า ก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ครับ มีอาร์คแสงเราก็ไม่ค่อยได้ใช้ buff อยู่แล้วเนาะ เริ่มต้นนะครับก็รอจังหวะก่อนเนาะ โอเคเขาเปิดด้วยไฟนะครับ ผมว่าเราจ่ายด้วยโจ๊กเกอร์ดีกว่า โอเคโกเลมเราจะไปแล้วนะจ๊ะ อันนี้ผมกดผิดเนี่ยจริงๆผมน่าจะใช้อูซาดีกว่านะครับเมื่อกี้ อืมน่าใช้อูซาดีกว่าเมื่อกี้ เขาดูดปั๊บแล้วไปเนาะ โอเคอาร์คแสงไปแล้วหนึ่ง โหเขาไม่เขาไม่ยอมจ่าย skill เนาะเราต้องรีบจ่ายก่อน นั่นไงต้องเป็นอูซาจริงด้วย อืม จังหวะนี้เรา เอ่อทำได้ไม่ดีนะครับโดนเขาเคาน์เตอร์นะ อันนี้ดูปั๊บมาก่อนแล้วกันครับ เห็นปั๊บเยอะ โอเค อ้าวมาตีเราทำไมเนาะ โอ้ช็อตนี้เต็มเต็ม ฉะนั้นเราจ่ายโจ๊กเกอร์ได้เลย อันนี้ก็เคาน์เตอร์ไปครับแล้วเขาใช้ เอ่อตัวหลังเนาะ ขอเลือดหน่อย โอ้เขาก็มีเคาน์เตอร์นะฮะ โอเคสวัสดีเคาน์เตอร์ไป คือแถวหน้าเขายังไม่ตายนะครับเราจะเล่นยากมากเลย โอเคจังหวะนี้ก็เผามาทีมผมจะตายหมดแล้วนะก็ย้ายปั๊บไปฝั่งนู้นเลยฮะใช้ transfer ไป ก็อาจจะมีโอกาสพลิกได้ช่วงท้าย ขอขโมย buff เขาหน่อยครับ โอเค โอ้ไม่เนาะ แม่ รอสวนอย่างเดียวตอนนี้ จอนี้เราน่าจะชนะได้ครับรอสวนช่วงท้ายอย่างเดียว อ่าน่าจะได้แหละ รอละพี่อย่างเดียวเลยฮะ ใจเย็นนะไม่ต้องรีบ อ่าก็กดเคาน์เตอร์ไปครับแค่นั้นแหละ อ่ามันอาจจะดูสูสี <laughs> มันสูสีได้แหละนะฮะอ่าเพราะว่า แรงสามพันกว่าก็เริ่มก็เริ่มจะไม่หมูแล้วครับอ่าเนื่องจากว่าเคาน์เตอร์ฝั่งตรงข้ามเขาก็ทำเป็นเหมือนกันไม่ใช่ว่าฝั่งเราจะทำเป็นอย่างเดียวนะฝั่งตรงข้ามเขาก็มีฝีมือนะครับอ่าเรียกได้ว่าก็สูสีนะตอนนี้ก็ชนะไปครับอันนี้ก็ได้เห็นในมุมมองที่ว่าผมใช้การ์ดไม่ค่อยดีด้วยนะครับรวมไปถึงช่วงท้ายเนี่ย อ่ะลาพิษใช้ยังไงนะครับก็คือเคาน์เตอร์มาเนี่ยต้องใจเย็นๆนิดหนึ่งนะครับสำหรับ ช่วงท้ายเนาะอันนี้คือรอบชนะอ่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะหารอบที่แพ้ให้ดูนะอ่าเราไม่เจออะไรบ้างม้าแสง อาคิเมราแล้วก็มินิกกี้นะครับ อืมค่อนข้างค่อนข้างโอเค ก็ไม่ถึงกับแพ้ทางครับถือว่าตัวเราสู้ได้อยู่นะ อืม โอเคเขาจ่าย skill มาแล้วเราก็จ่ายไป กดเลยมาแล้วจ้า กิฟฟอนขึ้นมาเลยครับ การขึ้นมาก็ใช้เลย ก็อุตส่าห์ล้างไปครับ เขาจ่าย skill เร็วมากเลยนะครับ อืม โอเค ได้อยู่ อ๋อ ถึงกับวุบเลย ฟินิกดีกว่า โอเค รอดูทรงก่อนครับ รอโจ๊กเกอร์จ่าย เอ้ย เดี๋ยวก่อน ดูแป๊บก่อน อยู่สักนิดนึง อ่า นี่จ่ายการ์ดผิดนะ <laughs> ไม่คุ้มนะ เออ อุตส่าห์โดน โดนเก็บไปละ อันนี้ผมว่าจ่ายได้เลยนะ อืม จ่ายโจ๊กเกอร์ได้เลยนะครับ โอเค แถวหน้าเขามีสามครับ ลาพิษยังใช้คุ้มอยู่นะครับ ก็ดูกรอบเลยสามตัว โอเค เกือบกดผิดแล้ว อ่า ทีนี้ฟินิกซ์ลงเลยฮะ โอ้เขาพิษซ้ำนะครับ เรารีบต้องรีบล้างเลยนะจังหวะนี้ นะครับ รีบล้างเลย โอ้โห เราโดนซ้อนเยอะมาก แต่ว่าเราโดนนิกกี้ใช้ skill คำสาปมาเราโดน stun นะครับ เฮ้ย อันนี้ผมกดไม่ทัน เนี่ยผมพลาดนะ ถ้าผมเคาน์เตอร์ทันเมื่อกี้คือโอเคเลยฮะ ผมเคาน์เตอร์ไม่ทันนะครับ รอจ่าย skill จ็อกเกอร์ไป โอเค ทีนี้สุดท้ายก็นะครับ รอใช้ลาพีแล้วกัน ช่วงท้ายก็จะมานี้ครับ ถ้าพลาดก็ลาพีจะทำหน้าที่เคาน์เตอร์ช่วงท้าย แต่เขามายืนหน้าตัวหนึ่งเราเล่นยากนะ อืม อันนี้คือไม่ค่อยดีฮะ เพราะว่าลาพิษเนี่ยจะเคลียร์แต่แบบแถวอะเป็นแถวๆเนาะ แต่นี้เราพอสู้ได้อยู่ครับ อาจจะชนะได้ ถ้าเราใจเย็นนะ เขาเหลือสองนะครับ เดี๋ยวเราเขาใช้ skill ก่อน ถ้าเขาไม่ใช้เราแพ้นะ ดูว่าเขาจะใจร้อนไหมครับ โหเขารอนะ เขารอเราใช้ skill ครับ โอเค จังหวะนี้แพ้นะฮะ พอเราใช้ skill เนี่ยเขาก็ใช้กลับเลย เราแพ้เลย อ่ะเห็นไหม เพราะว่าเขาเหลือสองตัวครับ แล้วเขาใจเย็นกว่านะ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ รอบนี้ผมก็คือใช้การ์ดพลาดด้วย แล้วก็นะครับ ช่วงท้ายเคาน์เตอร์ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขามีสองตัว แล้วเขาก็รอเราใช้ skill ก่อนเนาะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ รอบที่แพ้ รอบเมื่อกี้จะเห็นว่าจ่ายการ์ดไม่ดีนะครับ โดยเฉพาะจังหวะของอูซาเอยที่ใช้ช้าไปนิดนึง แล้วก็จะมีจังหวะของเคาน์เตอร์ช่วงท้ายที่ม้าแสงเขา buff ขึ้นมานะครับ เราใช้การเคาน์เตอร์ไม่ทัน ถ้าพูดถึงใช้ตอนจังหวะนั้นทันอาจจะโอเคกว่านะครับ ก็อาจจะอาจจะไม่เห็นสองตัวหลังแบบเนี้ย อาจจะหนึ่งหนึ่งเท่ากันอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็ นิดนึงจริงๆครับ อย่างที่บอกว่า rank สามพันขึ้นไปเขาก็เริ่มมีฝีมือแล้ว ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับทีมฟีนิกซ์อ่าโจ๊กเกอร์นะครับ แล้วก็เคาน์เตอร์นะเคาน์เตอร์ผมยังไม่ค่อยเก่งบอกกันเลยนะครับเคาน์เตอร์นี่ต้องใช้ฝีมือระดับหนึ่งเลย ต้องตาไวด้วยเนาะโอเคครับสำหรับใครที่มาชมช่องแม่ดำตัวกลมเป็นครั้งแรกครั้งที่สองครั้งที่สามก็ตามแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆหรืออะไรใหม่จากช่องผมเนี่ยคุณผู้ชมจะได้เห็นเป็นคนแรกเนาะสำหรับคอนเทนต์นะครับในเกม Summoners War Lost Centuria คอนเทนต์นี้มีชื่อว่า ทีม Phoenix อ่าบวกโจ๊กเกอร์บวกเคาน์เตอร์นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะจ๊ะสำหรับนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ จุ๊บๆนะครับผม